สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน จี เอฟ และเพื่อนๆแฟนวันพีซทุกคนด้วยนะครับผมแกะโชว์ช้ากันรองเราใน อี พี นี้จะมาทำการแกะ One Piece เกมการ์ดในรูปแบบคอกคูไดนั่นเองครับทุกคน ไม่มีแรงแล้วคลิปที่ห้าแล้ววันเนี้ย ใหญ่มากโคตรดีอะทุกหน้ามาดูเออนะหน้าตาโรคจิตจ้าต่ออีสานคุรนแม่งเท่จัด โอเคครับทุกคนก็ในรูปแบบคอกโคไดนี้อาจจะเป็นของเจ็ดเทพโจรสลัดปะเออนะครับผมในรูปแบบที่หนึ่งของลูฟี่จะเป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในรูปแบบที่สองก็จะเป็นลุกเอ่อลูกี้เอ่อซูเปอร์โนวานะครับผมพวกซีเวตซูเปอร์โนวานะครับแล้วก็อันสุดท้ายไออันที่สามก็จะเป็นในรูปแบบของ แก๊งร้อยอสูรนั่นเองนะครับผมโอเคมาต่อมา อันนี้ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเพราะมีโดฟามิงโก้ด้วยหรือว่าจะเป็นของเรามารินฟอร์ดวะไม่น่าใช่ไม่น่าใช่มารินฟอร์ดนะครับผมนี่ก็จะเป็นรูปคอกคูไดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคอกคูไดเป็นตัวนำเลยนะจ๊ะก็จะมีคอกคูไดกับโดฟามิงโก้เป็นตัวนำก็จะเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเลยแหละ นะครับถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับผมซึ่ง ผมรู้สึกว่าตัวโดฟามิงโก้ จะสวยไหมวะ <laughs> โดฟามิงโก้จะเป็นของภาคแบบเดดโรสเอ้ยไม่ใช่ภาคเดโรซาใช่ภาคเดโรซาหรือว่าจะเป็นของภาคเอ่อภาคเก่าเลยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคมาเรามาดูกันก่อนนะครับอันนี้คือเอ่อเรียกว่าอะไรนะคู่มือการเล่นแล้วก็อ่าสนามนั่นเองครับข้างในก็จะเป็นสนามนะจ๊ะโอเค มาต่อมาก็จะเป็นมีทั้งหมดสองอันนะครับก็จะเป็นคอโคไดที่เป็นตัวหัวนะครับแล้วก็โดฟามิงโกนะครับผมมาแกะแกะแป๊บนึงทำไมมันติดกันวะโอเค มา ปึ๊บ ปึ๊บ มา ต้องแกะดีๆอย่างระมัดระวังนะครับจะฉีก <laughs> โอเค นี่นี่ก็จะเป็นหน้าคอโคไดนะครับใบสีแดงนะครับใบหัวปะนี่จะเป็นใบหัวนะครับต่อมาเป็นใบรองนะครับเป็นคอโคไดเหมือนกันนะครับเลเวลห้า หกพัน หนึ่ง สอง สองใบนะครับต่อมาเป็นเกโกโมเรียนี่เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดจริงด้วยนะครับผมเกโกโมเรียนะครับสองใบนะครับต่อมาเป็น เกลเคลมีฮอกนะครับมีฮอกก็ ห้าพัน พลัง ห้าพัน เลเวลสี่ นะครับผมการเลเวลสี่ สองใบเหมือนกันนะครับต่อมาเป็นเซนโตมารุอ่ะทำไมมีเซนโตมารุวะ โอเค ช่างแม่งเหอะเซนโตมารุนะครับผมเลเวลสาม สองใบนะครับผม เซนโตมารุ เกี่ยวอะไรวะ <laughs> เออช่างแม่งอ่ะมันปนมานะครับผมโดดดำนะครับเลเวลสี่พลัง สี่พัน หนึ่ง สอง สองใบนะครับผมต่อมาเป็น เอ่อของตัวของคอกโคไดที่กำลังใช้พลังนี้ ข้างหลังเป็นอาคายนุ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในมารินฟอร์ดนะครับผมหนึ่งทั้งหมดสี่ใบนะจ๊ะ โอเค ต่อมาจะเป็นตัวอะไรวะนะ อ๋อ ต่อมาเป็นคุมะนะครับ ที่อยู่ใน Thriller Bark ของเกโกโมเรียนะครับผม โอเค นี่นี่เป็นโซโลน่าจะอยู่ในเกอยู่ใน Thriller Bark นะครับของเกโกโมเรียก็จะมีสี่ใบนั่นเองนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นช่วงมารินฟอร์ดเลยนะทั้งหมดเลยนะน่าจะเป็นช่วงมารินฟอร์ดนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นตอนลูฟี่กับ โบอาแฮนค็อกนะครับผมที่เกาะ เอ่อเกาะ เกาะอะไรนะ <laughs> เกาะเกาะเกาะผู้หญิงล้วนนะเกาะอะไรวะเกาะ จา เกาะ ช่างแม่งใครรู้ชื่อบอกเลยก็ลืมหมดแล้ว <laughs> โอเคมานะครับผม ก็จะมีทั้งหมดสิบใบนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใบสีขาวสิบใบโอเคถูกต้องตามลิขสิทธิ์ <laughs> พูดจนติดหมดแล้วเนี่ยโอเคมา ต่อมาเป็นเซตของโดฟามิงโกนะครับผมมามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะจ๊ะ คือแพ็คแรกอ่ะมันจะเป็นแพ็ครูปแบบการ์ดใบพิเศษการ์ดใบเสริมอะไรเงี้ยมันจะเป็นการ์ดแพ็คแรกนะครับส่วนแพ็คที่สองเนี่ยจะเป็นแพ็คแบบสีน้ำเงินล้วนนะครับจะเป็นสีน้ำเงินล้วนแบบนี้ <coughs> มา เป็นโดฟามิงโกนะครับผมในภาคเดโรซานั่นแหละสื่อสวยๆว่ะสวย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 หรือว่าเดโรซาปะ หรือว่าเป็นมารินฟอร์ดวะช่างแม่งเนี่ยต่อมาเป็นเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับผมไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดนิวเกตเอ็ด อะไรนิวเกตวะ จำชื่อไม่ได้อะลูกชายของที่อ้างตัวเป็นลูกชายหนวดขาวแต่จำชื่อไม่ได้ไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดนิวเกตเอ็ดเวิร์ดนิวเกตมันหนวดขาวด้วยว่ะใช่ไหมเลเวลสามนะครับห้าพันแล้วก็ เอ่อตัวที่อ้างเป็น เมียหนวดขาวแล้วก็นี่ตัวที่อ้างเป็นลูกชายหนวดขาวนะครับผมโอเค มาต่อมาก็เป็นจินเบ้นะครับเจ็ดเทพโจรสลัดก็จะเจ็ดเทพจริงๆแหละเออนะครับผม ก็จะเป็นจินเบ้นะครับผมอันนี้ตอนไหนวะอันนี้ก็น่าจะมารีนฟอร์ดอีกอะทุกคน ต่อมาเป็นทาราโทราฟากาโรนะครับผมก็เป็นเจ็ดเทพหนึ่งในเจ็ดเทพเหมือนกันนะครับผมต่อมาเป็น โทรเมียวคุมะ นะครับผมคุมะก็จะเป็นเจ็ดเทพเหมือนกันพลัง สามพัน เลเวลสองนะครับผมโอเคต่อมาเป็น เอ่อตรกพันเรียวนะครับผมก็จะเป็นบากี้ก็จะเป็นอดีตเจ็ดเทพเหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะมีพลัง สามพัน นะครับ ต่อมาก็เป็นคูมะอีกแล้วอ้าวนั่นเล่นตัวอื่นไม่เป็นก็เลยเล่นคูมะใส่ๆโยนโยนมา ไอ้นี่ไม่ใช่คูมะนี่มาไอ้นี่มันเป็นตัวเอ่อขุนของคูมะปะหรือว่าไม่คูมะวะ นี่มันตอนไหนวะเนี่ย นี่ไง ตอนชาบงดี้ น่าจะเป็นชาบอนดี้นะครับผม นี่นี่นี่ มีลูกบอลชาบอนดี้นะครับผม สี่ใบ ก็ก็สี่หกพันนะครับผม ต่อมาจะเป็นเคสสุดท้ายก็คือบัวแฮนค็อกน่าจะเป็นเลเวลสามป่ะ เลเวลสามนะครับ พลัง หนึ่งพัน นั่นเองครับทุกคน โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเซตไหนมันเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ใครที่รู้ก็ช่วยบอกกันนะกัน ถ้า จะให้เรียงมันก็ต้องแบบเจ็ดที่ตัวสลัดมันต้องมาก่อนสี่จักรพรรดิป่ะ แต่ว่าช่างมันเถอะนะครับผม อะไรมาก่อนมาหลังก็ช่างแม่งนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้ว ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เกาะเกาะเกาะผู้หญิงหลวงเขาชื่อเกาะอะไรนะ เกาะ เกาะ อืม ช่างแม่งเหรอจำชื่อไม่ได้จริง <laughs> โอเค เราวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วครับ บายบีตรงนี้